โอเคครับตอนนี้9โมงแล้วนะครับ1ชั่วโมงผ่านไปเพิ่งได้1งาน1ตัวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ได้งานน้อยนะครับ ตกชั่วโมงละตัวนะครับผมออกมาตั้งแต่ 7:40 นะครับ8โมงตรงได้งานนะครับแล้วก็9โมงตรงก็ได้อีก1งานนะครับ งานนี้นะครับเป็นร้าน จากินจากิฟ ชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าชื่อร้านนะครับประเด็นอยู่ที่ ขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม72บาทนะครับลูกค้าโน้ตว่า ซื้อขนมปังที่เซเว่นกับบุหรี่อะไรก็ได้ที่ราคา60บาทนะครับ ผมนะครับจะไม่ซื้อของให้ลูกค้านะครับ และการฝากซื้อแบบนี้นะครับสุ่มเสี่ยงมากครับ แล้วลูกค้าโน้ตว่าซื้อขนมปังที่เซเว่นกับบุหรี่อะไรก็ได้ในราคา60บาท คำว่าต้องตีความก่อนนะครับขนมปังอะไรก็ได้กับบุหรี่ที่เซเว่นในราคา60บาทเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายเงินเรานะแน่นอนนะครับ
ระหว่างถ่ายทำคลิปอยู่นะครับลูกค้าโทรเข้ามาที่เบอร์เครื่องผมนะครับก็ ลูกค้าบอกว่าจะให้ผมนะครับไปซื้อบุหรี่กับขนมปังที่เซเว่นนะครับ ผมไม่ยอมไปซื้อนะครับแล้วผมก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดออกไปนะครับว่าไม่สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีเงินสดในกระเป๋านะครับ จากน้ำเสียงผมที่เกรี้ยวกราดนะครับก็กลายเป็นเสียงพูดจาอ่อนลงพูดจาดีกับลูกค้านะครับเมื่อลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะโอนเงินค่าของให้ก่อนแล้วก็โอนค่าทิปให้ต่างหากนะครับเท่านั้นแหละครับผมก็เลยพูดจาแล้วก็สอบถามลูกค้าว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ
ได้ครับลูกค้าระบุมาเลยครับ บุหรี่ขนมปังอะไรครับ อ๋อ อ้าวลูกค้าอยู่โรงแรมนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ รายละเอียดนะครับลูกค้าฝากซื้อของนะครับ ลูกค้าบอกว่าซื้อขนมปังที่เซเว่นกับบุหรี่อะไรก็ได้นะครับ หลังจากที่คุยกับลูกค้าเสร็จสิ้นเจรจากับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมนะครับไม่ยืนยันที่จะซื้อของให้ลูกค้านะครับ แต่ลูกค้านะครับเขาบอกว่าเขาอยู่โรงแรมเขาออกไปไหนไม่ได้อาจจะกักตัวโควิดก็ได้นะครับผมก็เลย บอกให้ลูกค้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีเราก่อนนะครับ ก็บางทีนะครับก็ แล้วแต่นะครับเหตุผลของลูกค้าครับถ้าเขาบอกเหตุผลมาเราก็สามารถที่จะทำให้ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าดูสังเกตขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็มนี่ก็คงไม่ใช่แน่นอนนะครับ และตอนนี้นะครับฝนก็จะมาแล้วนะครับจะตกอีกแล้วนะครับหน้าฝนด้วยนะครับ ตกแล้วก็แต่เช้าวันนี้ เพิ่งจะได้2งานเอง เอาบุหรี่อะไรครับมันมีหลายราคาครับผมไม่รู้ผมไม่ค่อยสูบบุหรี่ด้วย S เรียกว่า S แดงใช่ไหม S แดง อ้าว ฝนตกเฉย แบตจะหมดแต่เช้าแล้ว โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นกับงานออเดอร์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปนะครับ ตอนนี้จะ 9:43 จะ 10 โมงแล้วครับ ก็ได้ออเดอร์เดียวแล้วนะครับ ลูกค้านะครับ มากักตัวกันที่โรงแรมนะครับ ก็ ลูกค้าฝากซื้อบุหรี่ครับ ให้ซุกไว้ในขนมปังนะครับ ให้ฝากซื้อบุหรี่ซุกไว้ในขนมปังในถุงเซเว่นถุงนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีอาหารของ ผู้กักตัวจากโควิด -19 อยู่ที่นี่เต็มเลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นงานฝากซื้อของลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ บางทีนะครับ ถ้าลูกค้าขี้เกียจบางคนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อให้นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าบางคนเขามีเหตุผลนะครับ ก็เราสามารถฝากซื้อให้เขาได้นะครับ อย่างเช่น ประเภทลูกค้าที่จะฝากซื้อคือลูกค้าพวก คนพิการนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าออก ภายในบ้านได้สะดวกนะครับ แล้วก็เป็น ลูกค้าที่แบบว่า เป็นตั้งครรภ์หรือแม่ลูกอ่อนแล้วก็ซื้อให้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือลูกค้าพวกกักตัวโควิดนะครับ ก็ สามารถที่จะฝากซื้อให้ได้ครับ แล้วแต่ rider นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าแล้วแต่ rider นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปรับงานกาแฟอเมซอนที่ข้างๆซอยข้างหลังกันนะครับ ไปครับ